สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของซีรีส์ The Last of Us กันดีกว่านะครับ ซีรีส์เรื่องนี้เองเนี่ยนะครับผมเป็นซีรีส์ที่ถูกดัดแปลงมาจากเกมนะครับ แล้วก็เป็นซีรีส์ที่ถูกคาดหวังเอาไว้มาก และพอมันออกมาตอนแรกเนี่ยปรากฏว่าไม่ผิดหวังนะครับ เพราะโดยปกติแล้วซีรีส์จากเกมอะไรพวกนี้เนาะมักจะบ้งเสมอเลยถูกไหมนะครับ มักจะไปไม่ค่อยจะรอดเท่าไหร่นะครับผมแต่กลายเป็นว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยพลิกล็อกนะครับทำออกมาได้โคตรดีเลยวันนี้แหละ หลังจากดูตอนที่หนึ่งมาเนี่ยนะครับผมเราก็จะมาพูดกันว่าเฮ้ยเป็นยังไงนะครับผมเรารู้สึกยังไงกันบ้าง มีเรื่องอะไรที่เราอยากจะพูดถึงกันนะครับ มามามาเรามาฟังกันเลยดีกว่านะครับผมว่าเป็นยังไงกัน อย่างแรกเลยเนี่ยนะครับผมตัวของผมบอกไว้ก่อนว่าผมเนี่ยเคยเล่นเกมเกมนี้มาแล้วในภาคแรก แล้วก็คิดว่าเนื้อเรื่องในซีรีส์เองอ่ะก็คือเนื้อเรื่องในภาคแรกเนี่ยแหละ ภาคสองอ่ะผมยังไม่ได้เล่น แล้วก็เสียงวิจารณ์ไม่ค่อยดี แล้วก็มันเป็นเรื่องราวแบบที่ไม่ได้เกี่ยวกับซีรีส์อ่ะแบบเป็นเรื่องราวต่อจากซีรีส์อีกทีหนึ่งนะอันนี้คาดเดาเอาว่าไม่น่าจะเกี่ยวกันภาคสอง เพราะฉะนั้นเองอันนี้หาภาคแรกที่ตัวของผมเองอ่ะเล่นเกมมาเนี่ยมันก็น่าจะสอดคล้องไปกับในซีรีส์แต่ผมคิดว่าในซีรีส์อ่ะมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนอะไรไปด้วยแหละ คงไม่ได้แบบว่าโอ้จะต้องออกมาแบบให้มันแบบเหมือนเป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรของเขานะครับผมแต่ทีนี้เองเนี่ยนะครับผมออกมาแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าผมรู้สึกว่ามันดีมากๆเลยนะแล้วพูดตรงๆว่าผมเองอ่ะจำเนื้อเรื่องไม่ค่อยได้หรอกจำได้แค่แบบเหตุการณ์หลักๆ แล้วก็เซตหลักๆธีมหลักๆของเรื่องว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะครับผมแต่โดยรวมอื่นๆเนี่ยผมไม่รู้อะว่าแบบเออมันเป็นยังไงบ้างจำไม่ได้แล้วแล้วกันนะพูดอย่างเงี้ยคือเล่นมาหลายปีมากๆแล้ว แต่ยังจำตอนจบได้อยู่ แล้วก็จำตัวละครหลักๆ ได้ ทีเนี้ยเห็นตัวละครหลักๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นตัวของโจหรือว่าจะเป็นตัวของน้องเอลลี่เองอย่างเงี้ยก็ออกมาได้ cast ให้โอเคเลยนะถึงหน้าตาจะไม่ได้เหมือนกันในแบบเกมเป๊ะๆแต่ผมว่ามันเข้ากับความเป็นตัวละครคือมี personality ที่ตรงกันนะครับแล้วก็นอกจากมี personality ที่ตรงกันแล้วเนี่ยเคมีมันก็เข้ากันด้วยนะครับผมก็เลยยิ่งรู้สึกว่าเออดีไปใหญ่เลยนะเนื้อเรื่องตรงนี้เองเนี่ยผมรู้สึกว่าในตอนที่หนึ่งอ่ะด้วยความยาวที่ยาวถึงหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีนะครับผมคือยาวได้หนังเรื่องนึงเลยอ่ะถูกไหมอาจจะเป็นหนังที่ไม่ยาวมากอะไรแบบเนี้ยแต่ผมรู้สึกเลยว่าเราเหมือนดูหนังเรื่องนึงเลยนะครับแล้วก็แบบเนี่ยตอนสองเหมือนไปดูภาคสองต่อ แต่สาเหตุที่เขาต้องทำตอนแรกให้นานเนี่ยเพราะโดยปกติแล้วอ่ะเวลาเราเล่าซีรีส์ที่เป็นแบบจุดเริ่มต้นซีซั่นหนึ่งเลยนะตอนที่หนึ่งเนี่ยมันมักจะเป็นตอนที่ไม่ได้สนุกเท่าไหร่แต่เป็นตอนที่บิวอัพโลกมาถูกไหมว่าเอ้ยโลกที่เราดูกันอยู่เนี่ยมันเป็นโลกอะไรว่าเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยธีมมันน่าสนใจไหมถูกไหมคนดูจะตัดสินใจดูจากธีมว่าโอเคธีมเนี่ยเป็นยังไงเฮ้ยธีมจอมเวทเฮ้ยธีมย้อนยุคเฮ้ยธีมซอมบี้เฮ้ยธีมนู้นธีมอวกาศอะไรก็ว่ากันไป แต่เรื่องนี้เองเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการแค่ set up โลกขึ้นมานะครับเขาต้องการที่จะใส่ความมันความบู๊ความสนุกเข้ามาตั้งแต่ตอนแรกเลยทำให้ตอนนี้มันยาว เพราะว่าต้องมีส่วนของ set up แล้วก็ต้องมีส่วนของการต่อสู้ ฉากแอคชั่นอะไรต่างๆเนี่ยที่เข้ามาแล้วก็ฉากดึงอารมณ์ด้วยคิดว่ามาได้ครบรสมากแล้วก็เป็นการแบบ set up โลกที่รู้สึกว่าเรียบเนียนอะรู้สึกว่าไม่ได้แบบติดขัดรู้สึกว่าไม่ได้เบื่อเลยรู้สึกว่าเราระทึกไปกับตัวละครแล้วแบบรู้สึกเจ็บแทนตัวละครสิ่งที่ผมชอบมากๆเลยเนี่ยคือครึ่งตอนแรกที่เราจะเล่ากันถึงเรื่องราวก่อนที่จะมาอยู่ในโลก post apocalypse ถูกไหมเป็นโลกแบบเวอร์ชันปกติก่อนเฮ้ย set up เป็นยังไงตัวของโจเนี่ยเคยเจออะไรมาบ้างแล้วเป้าหมายของเขาคืออะไรนะครับที่นี้เองอ่ะในตอนที่แบบฉากขับรถอ่ะที่แบบขับรถออกมาเนี่ยขับมากับตัวของน้องของเขาถูกไหมแล้วก็มีตัวของลูกมาด้วยโหแม่งมุมกล้องแม่งคือแบบเจ๋งมากอ่ะแบบตอนที่เข้ามาในเมืองแล้วแบบเจอคนเต็มไปหมดสักพักหนึ่งเครื่องบินแม่งตกมาตุ้มแล้วก็ฉากวิ่งหนีอะไรต่างๆอีกอ่ะคือแบบช็อตนั้นอ่ะผมให้เป็น เอ็ม วี พี ของตอนนี้เลยนะคือดูแล้วแบบโคตรระทึกอ่ะแบบดูแล้วแบบ หัวใจแม่งเต้นตึบตับตึบตับเลยแบบมึงจะรอดยังไงวะมึงจะรอดยังไงวะใครจะรอดไม่รอดยังไงถึงแบบในใจกูจะรู้อยู่แล้วแหละลูกสาวมึงไม่น่ารอดหรอกลูกสาวมึงน่าจะตุยแน่ๆคิดชัวร์อะไรแบบเนี้ยแต่เราก็แบบเออยังลุ้นไปกับมันนะรู้สึกว่าแบบมุมกล้องอะมันทำให้เราลุ้นได้ดีมากๆเลยแล้วตัวของน้องอย่างเงี้ยก็คือแบบเล่นดูเป็นคนจริงๆอะคือแบบมันเป็นบทที่ไม่ได้แบบเหมือนเหมือนเป็นเกมยุคโบราณอะมันเป็นบทดีมากคือเกมนี้เองบทก็ทำได้ดีมากๆเหมือนกันแต่พอ adapt มันเป็นซีรีส์เนี่ยบทก็ดียอดเยี่ยมขึ้นไปอีกเลยอะคือเรารู้สึกว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่มนุษย์จริงๆเขาจะทำอ่ะไม่ใช่แบบโอ้เป็นฮีโร่เฮ้ยขับรถเจอใครเดี๋ยวกูช่วยหมดอะไรแบบเนี้ยอย่างฉากที่ตัวของแบบโจบอกลูกว่าเฮ้ยไม่ต้องรับขับไปเลยอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวก็มีคนมารับเองแหละไอ้ตรงนั้นน่ะมันเป็นการ set up นิสัยของโจขึ้นมาด้วยถูกไหมว่าเขาต้องการจะเอาตัวรอดมันมันเป็นมนุษย์จริงๆอ่ะมันทำให้ผมยิ่งแบบ convincing ยิ่งเชื่อเข้าไปใหญ่ว่าเฮ้ยมันยิ่งดีว่ะมันยิ่งเจ๋งว่ะมันทำให้เรากระตุ้นอารมณ์ออกมาได้มากๆเลยว่ะอันนี้เป็นบทเล็กๆน้อยๆที่เขาใส่มาแล้วเรารู้สึกไปกับมันนะครับผมอ่ะอันนี้คือครึ่งตอนแรกจากนั้นครึ่งตอนหลังเองเนี่ยมันก็จะพูดไปถึงเรื่องราวของอ่ะการ set up โลกถูกไหมว่าโลกหลังจากนั้น ยี่สิบ ปีเป็นยังไงแล้วก็ set up ตัวละครของเอลลี่ขึ้นมาคืออันนี้เหมือนแบ่งเป็นสอง part part แรก set up ตัวละครของโจแล้วก็ part สอง set up ตัวของเอลลี่เอลลี่ทุกคนก็คงจะรู้อยู่แล้วนะครับถ้าใครดูตอนแรกแบบใส่ใจรายละเอียดเนี่ยแบบจริงๆไม่ต้องใส่ใจรายละเอียดมากก็คงจะรู้นะว่าเอลลี่เนี่ยเป็นผู้ติดเชื้อนะครับผมแต่ตัวของเธอเนี่ยที่กลายเป็นคนสำคัญได้อะเพราะเธอไม่ได้ถูกเชื้อแบบกลืนกินจนกลายเป็นอีซอมบี้เชื้อราเป็น clicker ไปตัวของเธอเองเนี่ยนะครับผมมีภูมิคุ้มกันนั่นเองครับและนั่นทำให้เธอเนี่ยกลายเป็นตัวละครสำคัญมากๆในเรื่องเรื่องนี้นะครับผมไอเหตุการณ์ตรงนี้ก็เหมือนกับในเกมเหมือนกันนะครับผมแต่ผมจำไม่ได้รู้สึกว่าในเกมอ่ะมันไม่ได้รู้เลยแต่แรกมั้งว่าเอลลี่มีภูมิคุ้มกันหรือแบบเออจำไม่ได้ว่ะมันมันมันนานมากแล้วแต่จำได้ว่าแบบตอนรู้อะไรแบบนี้ตอนแบบรู้เป้าหมายอะไรแบบนี้มันก็แบบได้ feel อีก feel หนึ่งเหมือนกันแต่เนี้ยเหมือนเขาเปิดเผย objective มาก่อนเลยถูกไหมอันหนึ่งเลยโจเนี่ยจะไปตามหาน้องนะครับผมแล้วก็ต้องเอาเอลลี่มาด้วยนะครับเพื่อแลกกับพวกทรัพยากรต่างๆเขาก็เลยต้องจำใจเอามาส่วนเอลลี่เนี่ยเป็นบุคคลสำคัญ ที่อ่ะยังไม่ได้บอกมาตรงๆแล้วว่าเธอมีภูมิแต่แบบจากสิ่งที่มันแอบบอกใบ้มาในตอนอ่ะเราก็รู้กันอยู่แล้วเนาะแบบติดเชื้อมาแล้วแต่ไม่เป็นไรแล้วก็มีการ check up จากกลุ่ม Firefly เฮ้ยลองนับหนึ่งถึงสิบซิอะไรแบบนี้มันก็พอจะเดาได้อยู่แล้วนะครับก็คือ set up ตอนมานั่นแหละว่าโอเคเอลลี่เนี่ยเป็นผู้ติดเชื้อแล้วเดี๋ยวโจเนี่ยจะต้องร่วมเดินทางไปกับเอลลี่ซึ่งในช็อตความสนุกของเกมนี้จริงๆอ่ะอะตอนนี้เราก็เห็นธีมแล้วว่าธีมน่าสนใจเป็นซอมบี้เชื้อราอะไรแบบนี้ถูกไหมแล้วก็มีเห็นแบบคราบๆอะไรมาด้วยเนาะตอนที่แบบเดินไปยังแบบทางใต้ดินแล้วก็แบบก่อนที่จะขึ้นมาเจอตัวของเอลลี่อ่ะก็จะมีเหมือนคราบแบบตัวของแบบพวกสปงสปอร์อะไรพวกนี้ตรงนั้นก็แบบเป็นเหมือน element ที่ทำให้เราได้เห็นว่าอ๋อซอมบี้มันจะเป็นแบบนี้นะอะไรแบบนี้มันไม่ได้แบบว่าเป็นซอมบี้เหมือนกับใน Walking Dead อ่าเนี่ยก็ set up กันไปอีกจุดหนึ่งแล้วก็จุดที่ผมรู้สึกว่าแบบเรา remind ถึงเกมมากๆเลยเนี่ยก็คือช็อตสุดท้ายของตอนแรกนะครับที่แบบว่าเป็นตัวของโจเนี่ยพาตัวของเอลลี่แล้วก็พาตัวของอีผู้หญิงอีกคนหนึ่งอ่ะเดินไปในท่อไอ้ตรงนั้นอ่ะคือช็อตตรงนั้นอ่ะมันคือแบบเฮ้ยแม่งโคตรเกมเลยว่ะแม่งคือแบบเกมที่กูเล่นมาเลยนี่ว่ะผมก็เลยแบบชอบมากแล้วก็ถูกใจมากเลยนะครับโดยรวมเนี่ยเป็นตอนหนึ่งที่ perfect เลยอ่ะคือแม่งทำได้ทุกอย่างมึง achieve ได้ทุกจุดไม่ว่าจะเป็นการ set up ตัวละครแล้วก็การบอก objective ของตัวละครแต่ละตัวว่าแต่ละตัวเนี่ยต้องการอะไรรวมไปถึงไม่ได้เล่าอย่างน่าเบื่อว่าแต่ละตัวต้องการอะไรนะฉันคือนี่ฉันต้องการอันนี้แต่ยังมีฉากระทึกใจแล้วก็ฉากที่แบบเป็นไคลแม็กซ์ของตอนมาด้วยอย่างตอนเสียลูกไปเงี้ยเราก็เจ็บมากๆถูกไหมแล้วก็มีการ remind ถึงตอนเสียลูกไปในตอนจบของตอนหนึ่งอีกมันก็ยิ่งทำให้เราแบบถูกตอกย้ำอารมณ์ตรงนั้นขึ้นไปอีกอ่ะก็เลยแบบเออดีดีดีสุดๆเลยแล้วเดี๋ยวถ้าแบบมี Easter อง Easter egg อะไรเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวรอข้อมูลมาก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีเนี่ยจะเอามาทำคลิปให้ด้วยเพราะผมมาถูกใจมากกับเรื่องนี้ท่านผู้ชมใครดูแล้วเนี่ยแล้วคิดเห็นยังไงก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับแต่บอกไว้เลยว่าเป็นซีรีส์ที่ชอบมากๆนะครับผมเป็นซีรีส์ที่ผมดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่าประทับใจสุดๆไปเลยทุกคนคิดว่ายังไงกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันมานะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วก็ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ